คุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่ได้เห็นนักแสดงเล่นเกมใบ้คำกันมาแล้ว ในวันนี้เจก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมเกมใหม่ นั่นคือเกมตะลุยเล่นให้ฮากระจุยกันไปข้าง และเนื่องจากว่าสกู๊ปนี้เป็นสกู๊ปแรก ดังนั้นเจจึงขอประเดิมการแข่งขันเกมตะลุยด้วยคู่ของณเดชน์และญาญ่า
เอานี่
ด้านทาน เกมกินขนมบนนะ
ให้เล่นพร้อมกันทั้งสองคน โดยให้ผู้เล่นเงยหน้าขึ้น เอาขนมวางไว้บนหน้า แล้วพยายามกินขนมชิ้นนั้นให้ได้เร็วที่สุด โดยห้ามใช้มือ ฝ่ายใดสามารถกินได้เร็วกว่าจะเป็นผู้ชนะ โดยคนชนะสามารถสั่งแกล้งให้คนที่แพ้ทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
ขี้โกงนี่ อย่าขี้โกงนะ เอ้ยมาแล้ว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  ถือว่าขี้โกงนะครับแบบนี้
มันไม่ลงอ่ะ No.
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมกำลังสาธิตคุณผู้ชมดูว่าสิ่งเราทำมันถูกต้องมากครับ ผมจะไม่ดูเทปนี้ No, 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 อย่าขี้โกงสิ
แล้วนะ
โอเคเอาใหม่ใหม่ อีกนิดเดียวนะครับ ขี้โม้ว่ะผมไม่เห็นน่ะ
เอาใหม่ก็ได้
Game over.
ให้พี่ทำอะไรครับ
ค่ะ สิ่งที่ย่าจะลงโทษพี่ณเดชน์นะคะเป็นอะไรที่ง่ายมาก อยากให้พี่วิดพื้นแล้วเดี๋ยวมี
อุ้ยสบายมาก
คนนั่งบนหลังพี่
ได้เลยครับผม
มาแล้วค่ะ
ขอเสื้อคืนได้ไหม โอเค
หนึ่ง หนึ่งลงหนึ่ง หนึ่งขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น
ผู้ชมครับ
สองค่ะ
แข็งแรงมากครับ
ลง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 
ไม่เป็นไรครับเป็นพระเอกต้องวิดพื้นได้
อีกครั้งหนึ่งค่ะลงลงลง
ไป
โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว